เมี่ยงคำ
ไว้ตอนเฮาบ่ทันได้เฒ่านี่ตอนเฮาเฒ่าแล้วเฮาเป็นหยังมาล่ะเฮาบ่ได้กินเด้ <laughs> เอาได้ลูกยี่สิบบาททุกอย่างจ้ะ
มันเลยบอกคะ
แม่น
อันนี้ก็กินจังไหนถึงกินหมดเลย
กินเลยมันจะกรอบๆจ้ะ
กินหมดนี่เลยหมดโตหมดจะสิคำเลย
แม่น แม่น มันจะกรอบๆ
ปู อุ้ยสแกนดีกว่าเพราะว่า
ได้ได้
ขอบคุณนะคะ
บ่ตัวใหญ่กว่านี้ละ
ยี่สิบบาท เนี่ย
ถ้าร้านใดตัวใหญ่กว่านี้แสดงว่ากุ้งทะเลมาแล้ว
บะแมน
เขาจะเอาดุนกลางมาใส่
ตอนนี้เราพาทุกคนนะคะมาเดินเลาะริมโขงนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เชียงคานค่ะทุกคนวันนี้ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะคะแต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดคนน่าจะเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนแต่ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ของกินเยอะมาก เราได้ปลาหมึกมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราซื้อมา ไม้ละสามสิบบาทนะคะ ได้อยู่ประมาณสี่ตัวห้าตัวนี่แหละ หมึกสายของโปรด กินเลย อร่อย ใช่สเต็ก อืม เหรอร้อยหนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้เราเดินอยู่ ถนนริมโขงนะคะ คนเยอะมาก ของกินเยอะมาก บอกเลย แซ่บๆทั้งนั้นเลยทุกคน
นี่เหรอ
จะส่งให้ตีเพื่อนน่ะ แซ่บอะ
วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอไม่เห็นดวงใจเธอนั้น
เขาจะให้เงิน
เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง วันดีคืนดีจะหาหันมอง คนรอตรงนี้ใจมันรำร้อง อ้อนวอนต้องการแต่เธอ คอยภาวนาให้เธอคิด
กระทงละยี่สิบค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไข่ตุ๋นพี่ พอละ
ไข่ปาล์มหรือเปล่า <laughs> อู้ร้อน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  เป่าก่อนมันร้อนมาก <coughs> ปิดไป อืม ยี่สิบบาท อร่อย โอเค ไปได้ กินเอาถ้วยนึง
สิ่ง จ้า วันนี้อยู่ๆก็คนเยอะ ไอติมครับพี่ไว้ทำไปชิมนะครับไอติมมีส่วนใส่บุรุษแทน
ตะเวนกินของกิน อร่อย อันนี้ถ้วยละสี่สิบบาท ได้ไอติมสองก้อนแล้วก็ วันนี้เรามาตะเวนกินของอร่อยอร่อยนะคะทุกคน อร่อยทุกอย่างบอกเลย อร่อยมาก แต่ที่เห็นเยอะๆที่สุดก็คือจะเป็นไอ้ที่กุ้งเสียบไม้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีที่เป็นแบบว่ากุ้งแม่น้ำโขงเอยนะคะ หอย จี้หอยอย่างเงี้ย ปู ปูหินนะคะไม้ละยี่สิบบาท เมี่ยงคำ อร่อยอยู่ค่ะทุกคน
แต่ใจ ที่พังพัง แต่บอกเป็นยังไรดอกเลย คือสิว่าเจ้า ใจ หลายสิ่ง ก็สิทอแขนทอปะพอเจ้าเป็นโลก
เราจะไปภูทอกกันนะคะทุกคน วันนี้อากาศก็ประมาณ สิบเจ็ด องศาก็เย็นๆ เราไปเดินตลาดกันค่ะ
ใส่หูหิ้วไหมคะ น้ำก็ไม่มีขายนะคะบนเขา
กินข้าวจี่ร้อนๆ อากาศเย็นๆ ฟินสุดๆ ไปไหน เรากำลังนั่งรถขึ้นไปบนภูทอกนะคะ หนาว อยากว่าเรียน เราจะลงไปด้านล่างกันแล้วนะคะทุกคน อากาศกำลังเย็นสบาย หมอกกำลังขึ้นเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ภูทอกนะคะ ของกินเยอะแยะเลย อากาศก็ดีนะคะ อย่างเช่นข้าวจี่นะคะ อร่อยมากๆ ไม้ละสิบบาท เราตอนขึ้นไปเราซื้อกลับลงมาเราก็ซื้ออีกเพราะว่าเราติดใจนะคะ บอกเลยอร่อยมากค่ะ ต้องมาชิมต้องมาดูนะคะ วันนี้เรามาเจอหมอกด้วยนะคะ สวยมากๆ บ๊ายบาย ไปละ